ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไร้เงาซาลาห์ ฟานไดค์และเตียโก้คัมแบ็ก 5 สิ่งที่ได้เห็นจากการซ้อมครั้งล่าสุดลิเวอร์พูล หลังจากที่เล่นแย่มาติดๆในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีคืนวันอาทิตย์ที่ 8 เมษายนนี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลเจอโปรแกรมโหดอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกเพราะจะต้องไปรังแอนฟิลด์รับมืออาร์เซนอลทีมจ่าฝูงที่กำลังกระหายชัยชนะสุดๆแต่ลิเวอร์พูลที่รั้งอันดับ 8 ก็ต้องการ 3 แต้มเช่นกันเพราะยังแอบลุ้นติดท็อปโฟร์และนี่คือ 5 ข้อเน้นๆที่ได้เห็นจากการซ้อมครั้งล่าสุดของพลพรรคหงส์แดงที่ AXA Training Center เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา อ้างอิงจากเว็บไซต์ liverpoolecho.co.uk ฟานไดค์หายป่วย เฟอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญชาวดัตช์พลาดช่วยทีมในเกมล่าสุดที่บุกเจ้าเชลซี 0-0 เมื่อวันอังคารที่ 4 เมษายนเนื่องจากมีอาการป่วย แต่ล่าสุดยอดปลากระหลังชาวดัตช์วัย 31 ปีสามารถลงซ้อมกับเพื่อนๆได้ตามปกติซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าตัวไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเกมเจอกับไอ้ปืนใหญ่สุดสัปดาห์นี้ เตียโก้คัมแบ็ก ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลเพราะเตียโก้ อัลคันตาร่ากองกลางจอมเทคนิคกลับมาซ้อมกับทีมได้เรียบร้อยหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน 10 เกมเพราะมีปัญหาบาดเจ็บตรงสะโพกทำให้กุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะมีตัวเลือกในแดนกลางเพิ่มสำหรับเกมบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์ เกอีต้าก็มานะ ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่าแต่ก็คงจะดีนั่นแหละเมื่อนาบีเกต้ากองกลางจอมเลี่ยงเป็นอีกคนที่กลับมาปรากฏตัวที่สนามซ้อมแต่เป็นแค่การวิ่งรอบนอกสนามเท่านั้นซึ่งดูแล้วเจ้าตัวยังไม่น่าจะพร้อมคัมแบ็กในเกมสุดสัปดาห์นี้และคงจะใช้เวลาอีกสัก2เกมเป็นอย่างน้อยในการเร่งความฟิต รอลุ้นดิอาซหลุยส์ ดิอาซปีกจอมพริ้วชาวโคลอมเบียซึ่งพักแข้งไปนานหลายเดือนเพราะปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่าจริงๆกลับมาซ้อมกับทีมได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วทว่าสุดท้ายยังไม่พร้อมช่วยทีมทั้งในเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีดังนั้นก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าดิอาซพร้อมหรือยังสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้เพราะดูเหมือนเจ้าตัวมุ่งมั่นสุดๆกับการซ้อมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่ไร้เงาซาลาห์และอีก2สตาร์ดัง อย่างไรก็ตามการซ้อมเมื่อวันพฤหัสบดีกลับไม่มีดาวยิงคนสำคัญอย่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์รวมถึงดิโก้โชต้าและโจโกเมสโดยทั้ง3ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บดูแล้วน่าจะเป็นการให้พักหรือซ้อมในส่วนอื่นมากกว่า ลิเวอร์พูลล็อกเป้าคว้ามิดฟิลด์เซาบวกเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจที่คว้าตัวลูก้าซูซิชมิดฟิลด์ดาวรุ่งทีมชาติโครเอเชียของเรดบูลเซาบวกไปเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ย้ายจากลีเฟอริงไปเล่นกับเซาบวกตั้งแต่ปี 2020 นั้นเพลย์เมเกอร์วัย 20 ปีระเบิดผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการซัดไป 13 ประตูจาก 90 เกมรวมทุกรายการพร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดของวงการฟุตบอลยุโรป เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลยืนยันชัดเจนว่าเตรียมผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ที่กำลังมองหานักเตะที่เหมาะสมซึ่งซูซิชก็อยู่ในข่ายที่กำลังพิจารณาคว้าตัวมาเสริมทัพ อย่างไรก็ตามดาวเตะเลือดโครแอตยังมีสัญญากับเซาบวกยาวจนถึงปี 2025 และทางต้นสังกัดก็ตั้งค่าตัวไว้ราว 20 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น่ามีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลที่จะทำการปรับปรุงทีมในช่วงปิดฤดูกาลนี้ นอกจากซูซิชแล้วลิเวอร์พูลยังตกเป็นข่าวกับกองกลางหลายรายอาทิจูดเบลลิงแฮม เมสันเมาท์ มาทิอุส นูเนส และมอยเซส ไกเซโดอีกด้วย หงส์เปลี่ยนเป้าแดนกลางจากนูเนสหาไกเซโดลิเวอร์พูลอาจเปลี่ยนเป้าหมายแดนกลางไปหามอยเซส ไกเซโดกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์ของไบรตันหลังมีแนวโน้มพลาดมาทิอุส นูเนส เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลคงต้องมองหาเป้าหมายอื่นในแดนกลางแทนนูเนสที่ต้นสังกัดวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เพิ่งปลดเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 44 ล้านปอนด์ออกไปและเรียกค่าตัวกองกลางทีมชาติโปรตุเกสไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ ตัวเลือกกองกลางคนอื่นๆของลิเวอร์พูลหนึ่งในนั้นมีไกเซโดกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ถูกอาร์เซนอลตามจีบอย่างหนักแต่สุดท้ายต้นสังกัดไม่ยอมขายเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานอกจากไกเซโดแล้วก็มีเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษที่เหลือสัญญากับเชลซีจนถึงปี 2024 มีความเป็นไปได้ที่สิงโตน้ำเงินครามอาจยอมขายในช่วงซัมเมอร์นี้หากยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ สำหรับเป้าหมายใหญ่อย่างจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์เนื้อหอมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ลิเวอร์พูลไม่อาจคาดหวังได้มากนัก เซซ่า ลุยส์ เมโรรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลมีความสนใจเป็นพิเศษในการเซ็นสัญญากับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ตัวเก่งจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้และดูเหมือนว่ามี2สโมสรแล้วคืออาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทางไบรตันเพื่อขอซื้อตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมในทันทีที่ตลาดซื้อขายหน้าร้อนเปิดทำการขึ้นอีกครั้ง แกรมไบลี่และซีนวอชจาก 90 Minute Football รายงานว่าตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการแจ้งไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของเจมส์แมดิสันมิดฟิลด์วัย 26 ปีจากเลสเตอร์ซิตี้แล้วว่าพวกเขาสนใจที่จะเซ็นสัญญาเขาในช่วงซัมเมอร์เลสเตอร์พร้อมที่จะขายดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่เหลือสัญญา 15 เดือนอย่างน้อย 50 ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ เจมส์ แมดิสันหรือเมสันเมาท์ดี ไซมอน จอห์นสันจากดีแอธเลติกรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้อาจจะถูกบีบบังคับให้ทำการขายผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หากว่าไม่สามารถรักษาพื้นที่ให้อยู่รอดพ้นการตกชั้นไปได้ในฤดูกาลนี้ และแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนั้น พวกเขาอาจจะจำเป็นที่จะต้องปล่อยผู้เล่นออกจากทีม เพื่อมองหาเม็ดเงินในการปรับปรุงทีมอีกครั้ง หนึ่งในผู้เล่นของเลสเตอร์ที่รับความสนใจอย่างมากก็คือเจมส์ แมดิสันกองกลางวัย 26 ปี จากตอนแรกเลสเตอร์ตั้งราคาของเขาเอาไว้สูงถึง 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียว แม้จะเหลือสัญญา 15 เดือนเท่านั้น แต่แน่นอนว่าถ้าหากพวกเขาตกชั้นไป ค่าตัวของดาวเตะรายนี้จะอยู่ที่ราวๆ 30 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ส่วนในรายของเมสันเมาท์ที่ลิเวอร์พูลต้องการตัวอย่างมาก แม้ว่าเขาจะเหลือสัญญากับเชลซีเพียงแค่ 15 เดือนเหมือนกัน แต่สิงห์บลูจะขายเขาในราคาไม่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์เลยทีเดียวสำหรับซัมเมอร์นี้ ถ้าจะให้ดีไม่ต้องเลือกเลย เอามา2คนเลยก็พอนะบอส ฮามันชี้ถึงเวลาแล้วที่คล็อปต้องลาหงส์ ดิตมาฮามันอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันมองว่าถึงเวลาแล้วที่เจอร์เก้น คล็อปจะต้องแยกทางกับลิเวอร์พูล โดยเชื่อว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันคงไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้ หงส์แดงต้องดิ้นรนอย่างหนักในซีซั่นนี้หลังตกรอบบอลถ้วยไปแล้วทุกรายการ ส่วนสถานการณ์ลุ้นท็อปโฟร์ก็ต้องบอกว่าเหนื่อย หลังปัจจุบันรั้งอันดับ 8 ของตาราง มีคะแนนตามหลังทีมอันดับ 4 อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ 10 แต้ม ในขณะที่เหลือ 10 เกมสุดท้าย ทางฮามันชี้ว่าคล็อปควรจะเลือกเดินออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมชี้ถึงปัญหาเรื่องเจ้าของที่ไม่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเสริมทัพเมื่อเทียบกับทีมอื่น ผมเกรงว่าถ้าคล็อปตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ มันคงไม่ดีไปกว่านี้ในปีหน้า เพราะเจ้าของทีมลิเวอร์พูลจะไม่มีทางใช้เงินเหมือนกับสโมสรอื่น ฮามันกล่าวกับสกายเยอรมัน เขาไม่สมควรได้รับสิ่งนั้น และการครองคู่กันยอดเยี่ยมระหว่างลิเวอร์พูลกับคล็อปก็ไม่สมควรได้รับอะไรแบบนั้นด้วย นั่นคือเหตุผลที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย กับการตัดออกจากกันในช่วงซัมเมอร์ ได้ฟังคล็อปพูดแล้วเขาต้องการทำแบบนั้น ผมคิดว่าเขาทำได้ แต่ผมก็ยังมีข้อสงสัยอย่างมาก เขาจำเป็นต้องสร้างทีมใหม่ คำถามคือเขามีความต้องการ มีความกระหายและพลังงานที่จะทำเช่นนั้นหรือไม่ เพราะพวกเขาไม่มีอำนาจทางการเงินเหมือนทีมอื่น นักเตะค่าตัว 35 ล้านปอนด์ไม่กี่ปีก่อน ในทุกวันนี้ราคาไป 70-80 ล้านปอนด์ ซึ่งทางลิเวอร์พูลเองก็ไม่พร้อมจ่าย พวกเขาอาจจะติดท็อปโฟร์และหลังจากนั้นก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง พวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน ตอนนี้พวกเขาอาจจะไม่ใช่ทีมท็อปโฟร์ ตอนนี้เป็นพวกเป็นทีมระดับท็อป 6 หรือ 7 และผมไม่คิดว่านั่นคือความทะเยอทะยานของเขาในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า หากเขายังอยู่กับลิเวอร์พูล ฟุตบอลลอนดอนรายงานว่านาบีเกต้าอาจจะไม่ต้องเล่นกับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วจากนี้ ตามรายงานข่าวระบุว่าเกต้าได้รับบาดเจ็บจากการไปช่วยเหลือทีมชาติกินีกลับมา แต่ไม่มีการเปิดเผยอาการว่าเจ็บอะไรยังไงตรงไหน แต่คาดว่าอาการบาดเจ็บอาจจะรุนแรงพอที่จะทำให้เขาไม่สามารถลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลในการแข่งขันที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ได้อีกต่อไปแล้ว และนั่นหมายความว่าเขาจะสิ้นสุดอาชีพการเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากเขากำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน เจมี่ คาราเกอร์จากสกายสปอร์ตรายงานว่า มุมมองของผมกับลิเวอร์พูลที่แตกต่างกันตอนนี้ก็คือ พวกเขายังคงคิดว่าตัวเองคือทีมเดิมเมื่อ 3 ปีก่อน พวกเขายังเล่นสไตล์เดิม และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลหรือทีมอื่นๆ จึงทำผลงานได้ดีกว่าลิเวอร์พูลในเวลานี้ พวกเขาไม่ได้ก้าวถอยหลัง แต่พวกเขาย่ำอยู่กับที่ ทั้งที่ทีมอื่นๆ ต่างพัฒนา และยกระดับตัวเองไปหมดแล้ว พวกเขาต้องตื่นและรู้ว่าตัวเองเป็นใคร พวกเขาไม่ใช่ทีมเดิมอีกต่อไปแล้ว เมอร์ฟี่เร้าคล็อปโละ3แข้งลิเวอร์พูลพ้นถิ่นแอนฟิลด์ ดานนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าฟาบินโญ่ คอสตาซิมิคาส และโจมาติป คือ 3 นักเตะที่ควรย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่เข้าใจกันว่านาบีเกตา อเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลน และเจมส์มิลเนอร์กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้อยู่แล้ว แต่เมอร์ฟี่มองว่าอีกทั้ง 3 คนก็ควรถูกปล่อยตัวออกไปเช่นกัน เมอร์ฟี่กล่าวว่าฟาบินโญ่ต้องออกไป มิลเนอร์เกตากำลังจะย้าย แชมเบอร์เลนด้วย นี่คือกองกลาง 4 คนแล้ว ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องผ่าตัดครั้งใหญ่ พวกเขาไม่ใช่แค่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนโต พวกเขาจำเป็นต้องขายนักเตะที่ไม่ดีพออีกหลายคน เพื่อลดการจ่ายค่าเหนื่อย ส่วนเฮนเดอร์สันต้องอยู่ต่อ โรเบร์ตสันก็ต้องอยู่ต่อแน่นอน 110% ขณะที่คอสตาซีมิคาสไม่เก่งพอที่เป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ ส่วนมาติปเขาเก่งนะ แต่หาเงินจากเขาหน่อยก็ดี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ